แอบกดดันแทนนะคะ
เอาเลยเริ่ม เริ่มเลย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับอแมนด้าชาลิสาออฟดัมนะคะ จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นการเตรียมตัวไปประกวด Miss Universe กันค่ะ ก็มีการ train การตอบคำถาม การพูด การเดินใดๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีประชุมชุดราตรีค่ะอืมวันนี้นะคะก็มีพี่ๆสี่ท่านนะคะที่ได้ยอดไลค์เยอะที่สุดนี่นะคะ เห็นได้จากชุดราตรีทั้งหมด ห้า ชุดค่ะ เป็นยังไงคะ สวยมาก ปักกันตาแตกกันทุกชุดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้มีการมาประชุมนะคะ มาพูดคุยเบื้องต้นว่าอยากได้ชุดแนวไหนประมาณไหนนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง inspiration ด้วยค่ะกับการทำชุด ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทั้ง สี่ท่านแล้วค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่มี่มิลินค่ะ
สวัสดีค่ะ มิลินวัฒนาคุณนะคะ เป็น Style Director นะคะของ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ วันนี้มาสนุกสนุกมาประชุม หรือว่าเมาส์มอยปรึกษาหารือ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของในการวางแผนสำหรับ อแมนด้า ในการ ไปประกวด Miss Universe นะคะ ซึ่งคราวนี้นะคะก็ได้ดีไซเนอร์ทั้งหมด สี่ ท่าน ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ทำชุดสวยปัง ซึ่งเราก็เคยเจอกันแล้ว อยากให้ทุกคนแนะนำตัวเองสั้นๆนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับบิ๊กจากแบรนด์วอลเลเทียครับผม ทำชุดให้น้องใบตองนะครับ
สวัสดีครับเอสนะครับจากแบรนด์พริเวกุตูครับทำชุดให้น้องซินดี้ครับผม
สวัสดีครับ อานัทภูนิยาครับทำชุดให้พรฟ้าครับ
สวัสดีครับโอ๊ตจากร้านโอคุตูนะครับทำให้น้องอแมนด้ารอบ prelim แล้วก็รอบ final ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะโหยวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่ทุกคนได้มาประชุม เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักตัวตนของแมนด้าให้ลึกซึ้งเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลาพี่ๆเขาทำชุดเนี่ย แล้วเราเดินอยู่บนเวที ด้าจะได้มีความรู้สึกว่านี่แหละคือชุดของด้าและตัวตนที่แท้ทรูของด้านะคะ แล้วก็จริงๆก็ดีใจมากๆเลยที่พี่มี่มาวันนี้ก็รับบทพิธีกรหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วก็พิธีกรสาวค่ะแล้วก็เป็นบทด้นสดเลยก็
คุณน้องพิธีกรหนึ่ง
พอมีกล้องเราก็เกรงเนอะปกติเราอยู่ปกติเราอยู่หลังเวทีเงี้ยทุกคนก็ค่อนข้างจากจากในกองนะคะ
ใช่พอมีกล้องแล้วมันจะไม่เหมือน
ที่เห็นกันมาจริงๆเราทำงานแล้วเราก็เจอกันบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ดีไซเนอร์ทุกท่านเราก็ เจอได้การปรึกษาหารือเนาะตั้งแต่ตอนประกวดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็เราก็มาแชร์กันเรื่องไทม์ไลน์ให้ทุกๆคนเนี่ยมีคำถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าอแมนด้าจริงๆเป็นยังไง แล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
สิ่งที่ทางกองประกวดได้ เหมือนวางแผนกันเอาไว้ แล้วมุมมุมมองจะเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนคราวนี้เนี่ยเราอยู่กันเป็นเหมือนทีมเดียวกัน
ครับ
ทำงานเป็น as a team แล้ว ไม่ใช่ว่ามาแข่งชุดกันอีกต่อไปเนอะแล้วก็มาทำ
ใช่
ทำเพื่อให้อแมนด้าแบบเออสวยปังที่สุดนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอาจจะเล่าให้ให้อแมนด้าฟังคร่าวๆก็ได้ว่าแต่ละชุดที่ทำเนี่ย inspiration เป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มเริ่มจากคุณโอ๊ตก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อืม
ชุดสีแดงชุดสำหรับน้องอแมนด้าค่ะ
กำลังจะเผยมือให้น้องบิ๊กก่อนเลย เอ่อชุดสีแดงนะครับตอนตอนที่คุยกับอแมนด้าเนาะเพราะว่าตอนที่เริ่มทำชุดให้อแมนด้าเนี่ยไม่ไม่ได้สนิทกันเพียงรู้จักกันเฉยๆก็ต้องคุยกันก่อนว่าเขาเขาเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรมันก็ตกผลึกมาด้วยว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้ส่วน inspiration เนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เราอแมนด้าเขาใส่มาทุกสีละสิบสองสีเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันควรจะต้องสีอะไรพี่อันเป็นปะเหมือนแบบนางงามที่แบบว่าเนาะอย่างอย่างพรฟ้าเองก็เช่นกันนะใส่มาทุกสีแล้วอะเนาะ ก็เลยแบบพอตอนประชุมกันก็เออพี่ว่าแดงด้าก็ว่าแดงค่ะทีมภูเก็ตก็ว่าแดงก็เลยเป็นสีแดง แล้วก็ส่วนการไล่สีอย่างเงี้ยได้ inspire มาจากสีของกล้ามเนื้อมนุษย์ เวลาที่มันจะมีแบบมันจะเป็นลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพวกลายเส้นพวกเนี้ยมันก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง อยากอยากให้อแมนด้าเดินออกมาใส่ชุดออกมาแล้ว รู้เลยว่าอแมนด้าเป็นคนแบบแบบไหนอุปนิสัยยังไงโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยผ่านจากชุดสีแดงในวันวัน final อะครับส่วนวัน prelim วัน prelim เนี่ยสีทองเนี่ยได้มาจาก เอ่อ inspire มาจากชื่อเขาเนาะชื่อไทยเขาอะเอ่อชาลิสามันแปลว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยแล้วก็เออเอาสีทองแล้วกันมันจะได้สอดคล้องคือโอ๊ตอะเป็นคนเชื่อเรื่อง เรื่อง สีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เขาเฉยๆเราก็เลยสอดเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสอดแทรกเข้าไปนิดนึงว่าเออให้มันมีหน่อยแล้วก็ส่วน detail อะไรพวกเนี้ยครับก็วัตถุดิบก็อยากให้มันเป็นประกายวิงวิงตามสไตล์นางงามมากกว่าครับเนี่ยคือ inspiration ทั้งสองชุดครับ
ไปที่พี่มี่ก่อนไปที่พี่มี่ก่อนกลับไปที่พี่มี่ก่อน
ช่วงนี้กำลัง
ถึงแม้จะไม่ได้ออกแบบให้ให้ก็
ถึงแม้ดีไซเนอร์ท่านอื่นไม่ออกแบบอแมนด้าแต่ว่าหลังจากที่ประกวดเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นอแมนด้าต่างๆ ซึ่งวันนี้เราเลยมาคุยว่า โอเค นอกจาก นอกจากเป็นสาวชาวเกาะแล้ว กิจกรรมถามล้วงลึกมากกิจกรรมไปถึงว่าปกติทำอะไร นิสัยจริงๆเป็นยังไง เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้าง ขอ trick do and don'ts ที่น้องรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่กำลังมองหากับชุดราตรี รวมไปทั้งสิ่งที่ ทีมทีม styling styling หรือสไตลิสต์ดูแลค่ะ
อ่า
เราก็จะมีแอบกระซิบเรื่องทรงผม เรื่องแบบมีคำถามแอบถามเรื่องแบบท่าเดิน เรื่องอะไรทุกอย่างคือเราดูองค์รวม สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งวันนี้ก็ได้แลกเปลี่ยนคำถามกันเยอะ ยังไงก็ วันนี้ก็เลยอยากจะให้ทางดีไซเนอร์เนี่ยช่วยเล่าเรื่องชุดที่เคยทำให้กับพรฟ้าเรื่องให้ฟังอีกเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรต่างๆค่ะเผื่อน้องจะได้รู้จักมากขึ้น ค่ะ
สำหรับของพี่อันนะฮะอย่างที่อย่างอันนี้บอกก่อนว่าส่วนตัวเราได้รู้จักน้องก่อนละเคยร่วมงานกันบางงานหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีเนี้ยพอเราได้ทำชุดให้น้องพรฟ้า พอทำของพรฟ้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือตัวพรฟ้าเองเขามีบุคลิกแบบไหนอะไรยังไงก็ไม่ต่างกับพี่โอ๊ตนะครับเราก็จะดูตัวนางงามแล้วเราก็ดูแล้วว่าเขาใส่อะไรมาตั้งเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนแรกพี่อันอยากทำสีสดให้เขามาก
อืม
แต่สุดท้ายสิ่งที่พี่อยากจะเล่าของเขาในสิ่งที่เขามาในเวทีเนี้ยในสิ่งที่เขาอยากรู้อยากเล่าถึงความบริสุทธิ์ของเขาเราเลยทำว่าวัน
อืม
final ของเราเราเลยต้องเปลี่ยนเป็นใช้เป็นสีขาวขาวเงินอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเกิดมาตรงเนี้ยที่เขาได้แจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งของเขาอะคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าในนั้นพี่อันก็จะสอดแทรกความเป็นแบบคลื่นน้ำอยู่เงี้ยที่มาของเขาว่าเขาอยู่คนเป็นเป็นคนประจวบ
อืม อืม
อ่ามีทะเลมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยพี่ก็
อืมอืม
สอดแทรกอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะคือเป็นกิมมิคส่วนตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ของท่านอื่นนะฮะ
จบแล้ว
<laughs> จบแล้วจบแล้วอันง่ายๆ
จบแล้ว เออ จบไวจัง
คุณเอสสำหรับคุณเอสเนี่ยทำชุดให้น้องซินดี้เนี่ยค่ะ เทคนิคเป็นยังไงบ้างอยากจะให้เล่าถึงเทคนิคชุดนี้หน่อยค่ะ
ก็ คือต้องต้องต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยยังไม่ได้บอกใครว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะไม่ใช่ชุดนี้ คือจริงๆมันเป็นชุดที่มันมันเกิดขึ้นมาแบบด่วนๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนแรกอะเราวางแผนเป็นอีกชุดหนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่าพอ ด้วยด้วยด้วยความที่เรา คุยกันแล้วมันมีการเปลี่ยนหน้างานแบบกระทันหัน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันด้วยเซนส์หรือด้วย พอเรารู้จักซินดี้ไปนานๆนะครับปรากฏว่าเขาเป็นคนที่แบบอุ้ยน้องร่าเริงมากน้องแบบเป็นคนตลกเป็นคนร่าเริงมันมีชีวิตชีวาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นชุดแรกตอนที่เราเตรียมมาให้เขาที่เราคิดในหัว ที่เรายังไม่ได้รู้จักเขามากพอครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เข้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เราเลยเปลี่ยนมาเป็นชุดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่า meaning เอยอะไรเอยอะมันได้ด้วยความเป็นนกยูงสีขาวเราอยากให้ชุดมีภาพจำอะครับ
อืม
ก็เลยออกมาเป็นชุดนี้ซึ่งมันเป็นเทคนิคของการใช้ ลายผ้ามาวางใหม่ ในมุมมองของเราเองแล้วก็มีการปักเพิ่มรวมไปถึงการใช้ขนนกซึ่งเป็น signature ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ส่วนคุณเอสเนี่ยไม่ทราบว่าเคยทำงานกับน้องอแมนด้าหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยเลยครับเป็นครั้งแรกก็
รู้สึกมีอะไรกังวลไหมมีอะไรกังวลไหมคะ
ถามว่ากังวลไหมก็ เรียกว่าแอบกดดันนิดๆแต่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราวันนี้เราได้มาร่วมทีมกับดีไซเนอร์หลายๆคนแล้วอะครับ โดยเฉพาะกับน้องโอ๊ตซึ่งเขาเคยทำงานกับแอนด้ามาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าวันนี้เรามาร่วมกันทำชุดให้น้องให้สวยที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเนี่ยเอ็ดก็คงจะสอบถามกับน้องโอ๊ตด้วย
ครับ
ถามข้อมูลด้วยแล้วก็ช่วยๆกันแชร์
ยินดีครับ
ให้ชุดของทุกๆคนนะครับออกมาดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เราไปอยู่บนเวทีโลกแล้วเราแบบไม่แพ้ใครเลยอะครับ
ถ้ามาถึงถ้ามาถึงคุณบิ๊กเพราะว่าคุณบิ๊
ใส่ปีก
ครับ
กก็จากวาเลนเทียก็ซึ่งอีกเป็นแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยจากชุดราตรีเนี่ยชุดค่อนข้างจะแฟชั่น forward คิดค่อนข้างจะแฟชั่น forward หมายถึงว่าจากชุดใบตอง
ครับ
ด้วยช่วยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชุดนี้นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าอันนี้เป็นปีเป็นครั้งที่สองดีกว่าที่ได้มาทำชุดนางงามคือจะใหม่มากกับวงการนางงามเพราะว่าปีที่แล้วมีโอกาสได้ทำให้น้องคิมในรอบ prelim นะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อยากจะแบบโอเคกลับมาแก้มือในการทำชุดเพราะว่าปีปีแรกเรายังไม่มีแบบความรู้ในการทำชุดราตรีเพราะปกติแล้วจะทำเป็นแบรนด์เสื้อผ้า ready to wear
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอปีนี้เนี่ยได้โอกาสน้องใบตองเจอน้องใบตองก็พูดคุยกันแล้วก็บอกว่าดูจาก character น้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทะมัดทะแมงแล้วก็ลุยๆเลยเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยว่าโอเคนั้นเราจะเล่าเรื่องถึงความแบบความเป็นบ้านเขาบ้านเกิดก็คือใต้อะไรเงี้ยเราก็นึกถึงแบบพวกโนราการแสดงต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไปไปดูพวกงาน detail ของไทยครับพวกชุดพวก detail การร้อยลูกปัดอะไรเงี้ยมันมีความน่าสนใจแต่คราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มัน modern แล้วก็สมนางงามอะไรเงี้ยก็มาคุยกันว่าด้วยน้องเขารูปร่างเล็กด้วยเราเลยอยากจะใช้สีที่มันสว่างเพื่อให้น้องอ่ะเขาดูตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ด้วยฟอร์มด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบคุยว่าเราจะเป็นแบบดึงเอาฟอร์มของชุดโนรามาใช้บวกกับเทคนิคแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านพวกกราฟิกที่มันเป็น modern นะครับผมพวกลายปักอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้แบบดึงลายจ๋ามาเราก็จะดึงแค่ว่าเป็นกราฟิกเส้นตรงเพื่อให้น้องอ่ะเขาดูตัวสูงด้วยเพราะว่าน้องใบตองคนตัวค่อนข้างที่จะเล็กครับผมแล้วก็เลยแบบคุยกันว่าโอเคจะทำกราฟิกประมาณนี้บวกกับเทคนิคที่มันเป็นลักษณะกับเกี่ยวกับแบบงานของไทยงาน craft ไทยเข้ามา
ส่วนวันนี้ที่เราได้พูดคุยกับน้องอแมนด้าเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
ผสม ครับ
คิดว่ามีในหัวบ้างไหมแอบกระซิบเริ่มเริ่มมีไอเดียเพราะว่าจริงๆทุกคนนั่งจากวันนี้นะคะนอกจากผลงานที่ประจักษ์สวยงามอยู่แล้วเนี่ยยอดไลค์จากแฟนๆนางงามมันเป็นเหมือนแฟนนางงามเนี่ยเขาแบบทุกคนฟินมากที่รู้สึกว่าตัวเองได้มีส่วนร่วมในการเลือกดีไซเนอร์มาให้น้องใส่ในวันสำคัญสำคัญสำหรับ Road to Miss Universe ทุกคนดูเป็นยังไงบ้างคะคิดว่า เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เต็มที่ทุกคนก็ยังมีความเครียดนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ทุกคนเนี่ยก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ทางกองประกวดแน่นอนค่ะ จะมาคอยอัปเดต แล้วก็แอบแบบกระซิบตลอดเวลาว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหมือนอแมนด้าช่วงนี้ก็มีไลฟ์ตลอดช่วงการ train สำหรับ Road to Miss Universe ก็มีการแชร์ เบื้องหลังต่างๆ ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่ จะมาทำชุดให้อแมนด้ารู้สึกว่าปีนี้เนี่ยทีมเราแกร่งและ strong มากและด้าก็เชื่อนะคะว่าชุดออกมาเนี่ยจะต้องสวยทุกชุดแน่นอน เพราะว่าเราก็คือทีมเวิร์กกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี Road to Miss Universe นะคะ ก็จะมีการ train การอัปเดตต่างๆ ก็อย่าลืมฝากติดตามเพจ Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ และนี่ค่ะอยากจะให้ทุกคนได้เห็นชุดของแต่ละท่านแบบใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุด final ของ Amanda ที่พี่โอ๊ตตัดให้ ซึ่งตอนแรกที่เราคุยกันก็คือเราจะใส่อันนี้วัน prelim แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตอนแรกจะเป็นวัน
จริงๆชุดนี้จะเป็นชุดวัน prelim แต่ว่า เราได้มีการเปลี่ยน เพราะว่าพอทำชุดออกมาแล้ว แล้วก็ได้ลองแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าหูยชุดนี้แหละคือ final นะคะ นี่ก็จะเป็นชุด final ของ Amanda นะคะ ชุดถัดมาค่ะ ชุดรอบวัน preliminary จะเป็นสีทองสวยๆนะคะ ชุดนี้เดินออกมาแล้วรู้สึกมั่นใจมาก รู้สึกว่าสวยมาก นี่ ชุดนี้สวย ชุดนี้เป็นชุดที่เราคุยกันชุดแรกใช่ไหมคะว่าใช่
ตอนแรกจะเป็นวัน final
จริงๆ ชุดนี้จะต้องเป็นชุด final ของแมนด้าแต่ว่าได้มีการเปลี่ยน แต่ก็ได้บอกพี่โอ๊ตว่าเอออยากได้แบบไหนทรงแบบไหนเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นชุดของ พี่อันค่ะที่ทำให้พี่พรฟ้าใส่ สวยมาก
สวยมาก
พอเห็นชุดนี้เราก็จะนึกถึงท่าพี่พรฟ้า
อ๋อลองดูลองลองลอง
ท่าประจำเขา แล้วสวยมากปักตาแตกเหมือนกันจะบอกว่าทุกชุดเนี่ยปักตาแตกมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ใบตองใส่โอ้สวยมาก เซ็กซี่มากจริงแล้วตอนที่ใบตองใส่ออกมาหนูยังบอกใบตองอยู่เลยว่าแบบชุดแซ่บ
อันนี้ inspire เหมือนมาจากไอ้นี่ด้วยป่ะครับโนราป่ะ
โนราใช่ค่ะ
สวย
สวยมากมีเป็น story นะคะ เพราะว่าใบตองเป็นสาวใต้
อันนี้ก็สองเดือนนะ
สองเดือนเหรอ
สองเดือนเหมือนกัน ปักคนเดียวด้วย ตอนนี้ไม่ใส่แว่นแล้วใส่แว่นขยาย
พี่โรนอันนี้เป็นชุดที่น้องซินดี้ใส่ค่ะ
นกยูงเรา
นี่สวยมากใช่ นี่จะมีความเป็นนกยูงนะคะ ความแซ่บ สวยค่ะจริงๆก็สวยทั้งชุดเลย แล้วก็ได้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง ปากตาแตกไม่ได้หลับได้นอนแน่ๆเลยนะคะ ขออภัยณที่นี้ด้วย ค่ะก็สวยทุกชุดนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะมีsignature ที่เป็นของตัวเอง แต่ด้าเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำได้ออกมาดีแน่นอนค่ะ จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีอัปเดตมาตลอดค่ะเพจ Miss Universe Thailand นะคะ เรามาอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าเราจะไปจักรวาลด้วยกันค่ะ
ฝากบอกแฟนๆต่างประเทศหน่อยค่ะ
อ่าฝากบอกโอเค So hi everyone who's not Thai. Um, I'm here today with the five most liked evening gowns during the Miss Universe Thailand competition because they're going to be the ones responsible for making my evening gown for Miss Universe competition in for twenty twenty. And we are here today to talk about what I want in my gown and what I want as inspiration and what they see me wearing out on stage. So that's what we're doing today. And I think we're gonna have a little bit more chit chat to talk about what color's good and what silhouette I should wear and what I feel most comfortable wearing. So I want everyone to stay tuned because I'm preparing for the Miss Universe competition and all the updates are gonna be on Miss Universe Thailand fan page on Facebook and Instagram. So stay tuned นะคะ Bye everyone!